เปลี่ยนหน้าร้านธรรมดาให้เป็นแม่เหล็กดูดลูกค้า สร้าง First Impression ที่เหนือกว่าด้วย InHouse Smart Film เมื่อกระจกหน้าร้านธรรมดาที่คุณมีอาจกำลังทำให้คุณเสียโอกาสทางธุรกิจโดยไม่รู้ตัว นั่นก็เพราะว่าร้านค้าส่วนใหญ่มักเจอปัญหาควบคุมการโชว์สินค้าไม่ได้ดั่งใจค่ะ กลางวันอยากเปิดโชว์ให้คนเห็นชัดๆ แต่พอกลางคืนอยากปิดทึบเพื่อความปลอดภัยก็ทำไม่ได้ทันที แถมดีไซน์ก็ยังดูจืดชืดธรรมดาไม่แตกต่างจากคู่แข่งค่ะทำให้ลูกค้าเดินผ่านไปโดยไม่สะดุดตาหนำซ้ำยิ่งถ้าร้านไหนเจอแดดส่องเข้ามาเต็มๆ ความร้อนก็จะยิ่งสะสมทำให้เครื่องปรับอากาศทำงานหนัก และค่าไฟพุ่งสูงปรี๊ดตามไปด้วยอีกต่างหากค่ะ ถ้าคุณไม่อยากให้ร้านดูเงียบเหงาแบบนั้น ลืมปัญหากวนใจเดิมๆ และมารู้จักกับ InHouse Smart Film ฟิล์มอัจฉริยะที่จะเปลี่ยนหน้าร้านของคุณให้เป็น smart showroom ได้ในพริบตาเดียวค่ะ เพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสกระจกใสจะเปลี่ยนเป็นทึบ หรือทึบเปลี่ยนเป็นใสได้ทันทีค่ะ ช่วยให้คุณเปิดปิดหน้าร้านได้ดั่งใจ อยากโชว์สินค้าตอนไหนก็เปิดใส หรืออยากสร้างความลึกลับก่อนเปิดตัวสินค้าใหม่ก็กดเปลี่ยนเป็นทึบได้ง่าย ๆ และที่สำคัญ ฟิล์มตัวนี้ยังช่วยลดความร้อนและรังสี UV ได้จริง ช่วยลดภาระแอร์และประหยัดค่าไฟในระยะยาวได้มหาศาลเลยล่ะค่ะ และความพิเศษที่ InHouse ทำให้คุณได้เหนือกว่าใคร คือเราสามารถดีไซน์ฟิล์มให้มีลูกเล่น เป็นเอฟเฟกต์เงาหรือลวดลายต่างๆ ให้เข้ากับคอนเซปต์ร้านได้เลยนะคะ ดูหรูหราและมีมิติสุดๆ ค่ะ ทีเด็ดอีกอย่างก็คือ เมื่อเปลี่ยนเป็นกระจกทึบ คุณยังสามารถใช้กระจกหน้าร้านเป็นจอรับภาพโปรเจคเตอร์ฉายภาพโฆษณาโปรโมชั่น หรือวิดีโอเท่ๆ ดึงดูดสายตาลูกค้าได้อีกด้วยค่ะ และด้วยลูกเล่นที่หลากหลายแบบนี้จึงเหมาะมากๆกับการติดตั้งกระจกหน้าร้านเพื่อสร้าง First Impression เช่น ร้านเครื่องประดับ ร้านกระเป๋า หรือสินค้าไฮเอนด์ร้านคาเฟ่ที่อยากปรับบรรยากาศร้านได้ตามเวลาค่ะ และสำหรับการติดตั้งมั่นใจได้เลยค่ะ เพราะ InHouse เราเลือกใช้ฟิล์มเกรดนำเข้าคุณภาพสูง ทนทานใช้งานได้ยาวนาน และติดตั้งโดยทีมช่างมืออาชีพของ InHouse เอง โดยไม่ใช้ subcontractor และเราเข้าใจงานโครงสร้างร้านเป็นอย่างดี งานเนี้ยบ สวยจบครบตามงบแน่นอน อย่าปล่อยให้หน้าร้านเป็นแค่กระจกธรรมดา มาเปลี่ยนหน้าร้านของคุณให้ทันสมัย กลายเป็นแม่เหล็กดูดลูกค้า และสร้างแบรนด์ให้เป็นที่น่าจดจำกันเถอะค่ะ อยากอัปเกรดร้านให้ล้ำกว่าใคร และยอดขายปังกว่าเดิม ทักมาปรึกษาทีม InHouse Smart Film ได้เลยนะคะ เรายินดีให้บริการค่ะ